ฟังเด้อพี่น้องเสียงอีหยังเด้อ ไม่ใช่เสียงนี้นะ อีกเสียงใหญ่ๆเหมือนเสียงตุ๊กแกเนี่ย มันคือเสียงอะไร นี่นี่นี่ มาฟังเสียงสัตว์พี่น้องเสียงอีหยังเนาะแปลกๆเสียงใหญ่ใหญ่เป็นตาโตใหญ่นี่ เสียงอะไรเนาะเสียงเป็นนกหรือตรง ตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้เนาะสัตว์ป่าเนาะ พอเราเห็นสัตว์แปลกๆหลายนะ มาช่วยกันฟังสิ ว่ามันคือตัวอะไร ไม่ใช่เสียงนี้นะ มันอยู่น้ำโกนต้นไม้นี่พี่น้อง มันอยู่ในโพรงน่ะ เพราะว่ามันจะเป็นต้นไม้แห้งน่ะที่เรามองเห็นอยู่น่ะยืนต้นตายนั่นน่ะ สี่หาต้นอยู่หัน ต้นใหญ่ๆพี่น้องอันนี้มันอันเฮาถ่ายระยะไกลซื่อๆอันที่จริงบ่ต้นใหญ่เลยนะ โลใหญ่เลย ยิ่งลึกยิ่ง มีแต่ต้นไม้ยืนต้นตายเยอะ โอ้แสดงว่ามีสองตัว ขานรับกันนะพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสิอันคำล่ามกรูกรู น่ะน่ะ แสดงมีสองตัว เป็นพวกอีเห็นบ่ เสียงหมารบกวนพี่น้อง ข่อยกำลังนั่ง ข่อยกำลังยืนหลับตา หลับตาแล้วก็ ฟังความ เงียบของป่าเนาะ แต่ว่าเฮาเฮาฟังเสียงนกนะมันก็บ่เงียบดอกพี่น้อง ในหัวเฮานะมันก็เงียบแต่ว่าเฮาก็ฟังเสียงธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ แต่เสียงหมารบกวนแล้วตอนเนี้ย จอดมานี่เลย จอด มานี่ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ดูน้องไปไหนอ่ะ นี่ อวยมาทางนี้ก็เป็นเสียงนกบัดนี้ โอ้เสียงอะไรนะ เสียงนกแล้วห้องอัน อยู่ตีนภูเขาทางนั้น เสียงนกร้อง เอ้ยเสียงไก่ห้องเออกระเด้อเออกระเด้อเออกัน มานี่ลงมานี่เร็วมานี่หามานี่เร็วมานี่ โอ้ยหมาตัวนี้ พอหูร้อนหูหนาวยังหมอนั่น แจกจะขึ้นบ้านไหมลูก โอ้ย อีเห็บกัดดากซะเนาะอยู่หันได้เร็ว มันสิไอ้ซุกตัวอยู่ใต้ความอุ่นใต้ใบไม้นะพี่น้องเนาะตัวเห็บมันเนาะ เป็นตัวน้อยๆอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาสองมื้อ พอที่นี่มื้อนี้หนาวแบบหนาวจัดเลยพี่น้องมื้อนี้อีก บรรยากาศคือหิมะสิตกเลยหนาวแบบหนาวปานนั้นน่ะพี่น้อง เมื่อวานเขายังเฮ็ดหัวอยู่บัดนี้หนาวเข้ามา บัดสิหนาวแล้วปุ๊บปั๊บขึ้นมาจังซี่แล้วข่อยยังว่าบ่สบายดูพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็เปลี่ยนไวโพด พู้นน่ะ หมาก็บ่อยู่พี่น้องมันฮ้อง สิได้พาเข้าบ้าน มันย่านเสียงอันนี้เด้บักแก๊กบักจอด เสียงฮ้องกังวานอยู่ในป่าลึกพู้น